สวัสดีครับ ผมนายแพทย์กิตติธัชแต้มแก้วนะครับ หรือหมอตูนนะครับสำหรับคลินิกหมอตูนเนี่ยหลักๆเราก็จะดูแลในด้านของโภชนาการนะครับ ครอบคลุมตั้งแต่การลดน้ำหนักนะครับในคนไข้ที่มีภาวะอ้วนนะครับ หรือว่าการเพิ่มน้ำหนักในคนไข้ที่มีปัญหาเรื่องของการขาดสารอาหาร และนอกจากนี้เนี่ยเราก็จะดูแลในเรื่องของโภชนาการจำเพาะโรคต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันไขมันโรคตับโรคไตหัวใจนะครับ การวินิจฉัยโรคอ้วนเนี่ยปัจจุบันเราจะใช้ค่าดัชนีมวลกายเป็นหลักนะครับ โดยการเอาน้ำหนักหารด้วยส่วนสูงยกกำลังสองนะครับสำหรับคนไทยแล้วเนี่ยคนที่มีค่าดัชนีมวลกายเกิน 23 เนี่ยก็จะถือว่ามีภาวะน้ำหนักเกินนะครับ ส่วนถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเกิน 25 ก็จะถือว่าเป็นโรคอ้วนครับ และนอกจากนี้เนี่ยโรคอ้วนก็อาจจะยังมีผลทำให้เพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งบางอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมะเร็งของเต้านม มะเร็งตับ มะเร็งรังไข่ มะเร็งมดลูกนะครับ ดังนั้นการรักษาตั้งแต่เนิ่นๆ ก็จะช่วยให้เราสามารถที่จะป้องกันความเสี่ยงที่จะเกิดโรคเหล่านี้ได้ครับ โดยหลักๆ แนวทางการลดน้ำหนักที่คลินิกเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณ 3-4 วิธีนะครับ ก็วิธีแรกเลยเนี่ยจะเป็นการให้คำแนะนำให้คำปรึกษา หมอก็จะมีการนัดมาติดตามที่คลินิกประมาณ 2 สัปดาห์เพื่อจะดูว่าน้ำหนักเป็นยังไงบ้าง วิธีที่2เนี่ยก็คือจะเป็นวิธีการใช้อาหารทางการแพทย์ทดแทนมื้ออาหารหลัก ส่วนวิธีที่3เนี่ยก็จะเป็นการใช้ยาลดน้ำหนัก ซึ่งตรงนี้เนี่ยหมอก็แนะนำว่าอยากจะให้มาปรึกษามาคุยกับหมอก่อนนะครับ เพราะว่าอาจจะต้องมีการซักประวัติดูเรื่องของโรคประจำตัวอะไรต่างๆก่อนใช้ยานะครับ หมอก็อยากจะขอแนะนำให้คนที่ไม่มั่นใจว่าตัวเองเนี่ยน้ำหนักเกินหรือเปล่า หรือว่ามีภาวะอ้วนเนี่ยมาปรึกษา จริงๆ ถ้าเราลดน้ำหนักเราก็จะลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคเรื้อรังในอนาคตได้ครับ ขอบคุณครับ